ป้าทำไมอยู่เป็น
สวัสดีครับขอบคุณครับผม อ่าพี่พี่ส่งพี่พี่ส่งกำลังใจให้บีเอ็มกับพี่รถเบนซ์ได้นะคะ
ช้าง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 
ช่างช่างช่างตัดกล้วย สวัสดีครับ เอาหน้ามาเร็วเร็ว หันหน้ามาดิ ผู้ใดก็ตามต้องหลงมนตราจนไม่อาจห้าม ให้ไกลจากฉัน พี่พี่ส่งมาเลยให้น้องบีเอ็มได้นะคะ
แม่ใกล้จะเสร็จแล้วเนี่ย
อ่านหน้ามานั่งฝั่งนี้แม่ไม่ถนัดนั่งฝั่งนี้นั่งฝั่งนี้ แบงค์รีบแต่งหน้าแล้วนะแบงค์แบงค์ออกไวนะ
แม่ ไม่อยากออกไปช่วยกับแม่หรอก
ต้องออกไปเตะเลยเขารอให้หนูเตะนะแบงค์กันตรงนั้นนะ นะแบงค์ไม่เห็นหรอก หันหน้ามาหาแม่สิ หันหน้ามาหาแม่
แม่วันนี้เราไม่มีตัวช่วยมาแล้ว
ไม่มีตัวช่วยคืออะไร
ไดโนเสาร์เลย
อะไรนะ
ไดโนเสาร์เลย
เออเอา
ไม่มีเพื่อนมา
อืม
เพื่อนก็ไม่มาเพื่อนไม่อยากมา มาคนเดียวก็ได้
เออเออ พี่ว่าแบงค์ใส่เมลใหม่เพิ่มช่องใหม่ดีกว่า พี่ว่าดีกว่านะกันพลาด อ่าแล้วหาแม่สิ
แม่
ครับ
ไม่หลุดแล้ว
สวัสดีพี่พี่ครับ อ๋อพี่พี่ส่งมาลัยให้น้องบีเอ็มกับพี่รถเบนซ์ได้นะครับ แล้วถ้าลูกอยู่เฉยๆนะแป๊บเดียวจะเสร็จเลย
แม่ไปปั๊มยังไงอ่ะ
เดี๋ยวสิป้าเขาทำงานอยู่หันหน้ามาหาแม่
ทำไมป้าไม่ชอบอะไรอ่ะแม่
ป้าเขาทำงานอยู่ค่ะ ป้าทำฉากอยู่
แม่ แม่ไม่ชอบอะไรอ่ะ
เรานี่นะ สรรหาอะไรมาพูดฮะ อยู่เฉยๆสิน่ะก็แม่บอกเอ็มว่าให้เอ็มอยู่เฉยๆไง เดี๋ยวอีกรอบเดียวจะไม่แต่งให้แล้วนะจะหยุดแต่งแล้วนะ เดี๋ยวแม่ต้องแต่งหน้าแม่อีกเนี่ย อือ เดี๋ยวนะ อ่ะลุกลุกก่อนป้าเรียกแม่อีก เดี๋ยวมาอีกรอบนึงนะอยู่เฉยๆนะ เดี๋ยวปิว แป๊บนึงนะคะ ว่า พี่บิ๊กว่าไง
ได้เอาไหม
เป็นอย่างนี้ก็ได้ แต่ว่าเวลาลงอะระวังหัวนะระวังติดเหล็ก มันต้องคลุมผ้าก่อน มันต้องคลุมผ้าก่อน ไม่ฟุกก็ ฟุกต้องเอามือยื่นขึ้นมา ฟุกฟุกต้องยื่นออกไปข้างหน้าเลยอะปาดไปปาดมา เอ็นหน่อยนะเพราะว่าเดี๋ยวฉากมันโดนหัว แล้วพอ
แบงค์ลำมาเช็ดเลยแบงค์ลำอ่ะแบงค์ลำมาเช็ดเลยลำมาเราผีมีเวลาเช็ด
ลุงเหลียวแล้วไปตอนที่หนูจะแปลงร่างกลับไปเป็นเปรตอ่ะ ก็คือพอหนูลำอ่ะพอหนูกำลังหายเข้ามาคือลุงก็คือเอาฉากลงเลยเพราะแบงค์มันต้องเห็นเป็นผีเปรตขึ้นมา จำได้ไหมตอนที่หนูจะแปลงออกอ่ะที่
ไม่ได้ ฟ้า
แต่งหน้าดูดิทุ่มกว่าแล้ว
ฟ้า แม่คิดว่าหนูทำความผิดไหมอ่า
หลับตา เนี่ยแป๊บเดียวก็เสร็จ
แม่ แม่รีบประมาณรีบ
พี่อู พี่อูคะเมื่อวานนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
นี่ดังฟ้า ฮ่า บางคนใจ
ที่เป็น
ผู้ใด ก็ตายดูมือตา อืม อืม
ขาบอกก็เสร็จแล้วเนี่ย
นี่ นี่
เสร็จแล้ว ไปเดิน น้องท้องเสร็จกันยัง ใครยังไม่แต่งหน้าเนี่ย
บอกแม่
ก็ไปบอกแต่งหน้าได้แล้วค่ะ ยิ้มยิ้ม อ้าปากอ้าปาก อ้าปาก
ถือว่าเป็นโลกแล้ว
อ่าเสร็จแล้วหล่อมาก ให้พิมพ์หล่อมาก ได้ได้
ครับเดี๋ยวต้องขอความกรุณาที่บอกนะครับเอาลิเกเลิกแล้วแสดงแล้วนะครับที่จะถ่ายรูปหรือว่าจะเจอศิลปินขอ ให้อยู่ด้านนอกศาลานะครับเพราะว่าตรงนี้จะเอาของ รถต้องจอดนะครับหน้าศาลาหน้าศาลหมดเลยทั้งสามคัน
สวัสดีครับ
ให้เคลื่อนย้ายของนะครับก่อนเช้า เดี๋ยวเราไปนครสวรรค์ไม่ทันนะครับติดเวลาด้วย ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับก็
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวเป็นฝั่งตรงข้ามนะครับที่เห็นว่าอยาก ได้เลยว่าขอหน้าเวทีนะครับตั้งแต่บนเวที ขอบศาลเลยครับ
โอ๊ย
เลย
โดนอะไรอ่ะ
รถอ่าที่เข้ามาจอด รถใหญ่ ก็รถศิลปินนะครับเดี๋ยวพอเริ่มแล้วรถศิลปินออกก่อน เดี๋ยวรถเวทีเข้าไปแล้วจะออกมาลำบาก ให้รถเวทีมาจอดนะครับเอาของขึ้น นะครับ เราจะให้ห้า หัวเข้าบนกลาง ที่สามที่เดิม
วันนี้ใครมาดูอีกหนึ่งไหนใครที่อยู่ในไลฟ์ที่อยู่ห้าคืนแล้วยกมือขึ้น พี่ทาเย่ วันนี้ขอแต่งหน้าก่อนแล้วกันนะคะ
เอาละครับช่วงนี้ครับเราจะมอบหน้าที่ให้กับทีมงาน คุณการส่งจากอยู่ ท่านเอกเลยคุณเรียนตลอดและทีมงานเชิญรับฟังได้
ไปทุกคืน พี่ก้อยแหม น้องบอกไม่ ขอขอโทษน้องด้วยนะคะ เจี๊ยบมาจุดไง